This computer แล้วก็แชร์ อาจารย์ก็หวังไว้นะว่า เทอมหน้านะครับเทอมหน้าเราจะได้เรียน onsite กันบ้างนะครับเพราะเบื่อออนไลน์มา2 ปีแล้ว อ่ะ วันนี้ เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือ อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะครับ เรามาดู concept จากรูปดีกว่านะครับจากชีทที่อาจารย์ส่งไปให้ นะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็ส่งไปให้นะครับ เป็นรูปเหมือนโดมิโน นะครับโดมิโนเนี่ยโดมิโนตั้งเรียงกันตั้งเรียงกันนะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับโดมิโนชิ้นแรกนะครับเหมือนกับการผลักโดมิโนเนาะ ชิ้นแรกต้องล้มก่อน นะครับชิ้นแรกต้องล้มก่อนแล้วชิ้นแรกจะไปล้มชิ้นที่2นะครับชิ้นที่2จะไปล้มชิ้นที่3ชิ้นที่3จะไปล้มชิ้นที่4ล้มไปเรื่อยๆ นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้โดมิโนเนี่ยมันจะล้มทั้งหมดนะครับเราก็ต้องสมมุติว่าไอ้นี่มันล้ม นะครับอันดับแรกเลยคือชิ้นแรกต้องล้มนี่คือขั้นฐานนะครับเพราะไม่งั้นมันจะล้มทั้งหมดไม่ได้ชิ้นแรกต้องล้มก่อน พอชิ้นแรกล้มเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องสมมุติให้ ชิ้นที่ K มันล้ม นะครับพอชิ้นที่ K มันล้มแล้วมันทำให้ชิ้นที่ K บวก1เนี่ยล้มไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือล้มทั้งหมดเลย นะครับนี่คือไอเดียของมัน นะครับเรามันมองย้อน นะไอเดียของคือการล้มโดมิโนเนาะ ก็คือ มี ประพจน์นะครับอาจจะเป็นสูตรนะเป็นสูตรนี่อย่างเราลองดูตัวอย่างประพจน์นี้สูตรนะครับอย่างเช่นข้อนี้ Pn คือสูตร นี่ สูตรนี้นะครับ สูตรที่ว่า1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยถึง n เนี่ย นะครับเท่ากับ n คูณกับ n บวก1ส่วน2นะครับ เช่นมีคนถามเราว่าเอ้ยเอา1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวกไปเรื่อยถึง100เนี่ย นะ เท่ากับเท่าไหร่นะครับถ้าเรามีสูตรตัวนี้ปุ๊บเราก็ไม่จำเป็นต้องบวกไปถึง100ใช่ไหมเราก็เอา100แทนตรงนี้นะครับก็คือ100แทนนี้ปุ๊บหาร2ก็ได้เป็น50คูณกับ51นะครับ5 1บวก2บวก3บวกไปถึง100นะครับก็คือ50คูณ51เราก็ได้ตัวเลขตัวนี้มาเพราะนั้นนี่คือสูตรที่ช่วยเรานะครับแทนที่เราจะบวกกันไปนะครับบวก88บวก89บวก90บวก91ไปเรื่อยๆจนถึง100เนี่ยนะครับแทนที่จะไปเสียเวลาตรงนี้นะครับเราแทนตรงนี้เลยปุ๊บเราจะได้สูตรมา ทำให้เราไม่เสียเวลาเห็นไหมนี่คือประโยชน์ของสูตรนะครับทีนี้การจะพิสูจน์ว่าสูตรนี้เป็นจริงไหม นะเป็นจริงไหมเราใช้วิธีการพิสูจน์แบบอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือ วิธีการ โดมิโนล้มแบบเมื่อกี้นะครับ ว่ามันจะต้องเป็นจริงทุก n นะครับ นะก็คือทุก โดมิโนต้องล้มทุกตัวนะว่างั้น นะ เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือสิ่งที่เราจะพิสูจน์เขาบอกให้ไอ้สิ่งนั้นน่ะที่เราจะพิสูจน์ให้เรียกว่า PN ก่อน นะ การล้มโดมิโนตัวแรกก็คือตัวแรกต้องล้ม นะครับ ถ้ามาเริ่มจาก1 P1 ต้องเป็นจริง นะครับ P1 ต้องล้ม P1 ถ้าสมมติตัวนี้แทน เนี่ยไอ้ตัวนี้คือ P1 นะครับ ไอ้ไม่ใช่จะพูดผิดสมมติให้ตัวนี้คือ PN นะตัวนี้คือ PN นะครับขั้นฐานก็คือให้ P1 เป็นจริงไหมสูตรนี้เป็นจริงไหม P1 เป็นจริงไหมเราก็แทนด้วย1แทน n ด้วย1ลงไป นะครับ ซ้ายก็จะเป็น1เนาะแทน n ด้วย1ฟุบมันก็จะวูบเข้ามาตัวนี้ก็คือเลข1ทางขวา n เป็น1นะ ก็ตัดกันโชะโชะได้1 1เท่ากับ1เป็นจริงเพราะฉะนั้น โดมิโนตัวแรกล้มแล้วนะครับสูตรนี้เป็นจริงแล้วสำหรับ n เป็น1ต่อไปเราจะสมมุตินะครับ คือไอ้สูตรเนี้ยมันไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเราต้องพิสูจน์การสมมุติคือเราต้องสมมุติว่าเฮ้ยจริงนะ ใน k เทอมนะครับ ใน k เทอมแรกเนี่ยนะครับมันบวกไปถึง n นะครับ n นี่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ย เรากำหนดว่ามันจริงนะ ในเทอมที่ k นะครับแล้ว เราจะดูว่าไอ้ p ที่ k บวก1นะครับ p ที่ k บวก1มันเป็นจริงหรือเปล่า นะ p ที่ k บวก1ก็คือเทอมต่อไปเป็นจริงหรือเปล่าก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ k ปุ๊บก็คือกระเถิบไปเทอมหนึ่ง k ก็เพิ่มไปเทอมหนึ่ง เพิ่ม k บวก1ไปเพิ่ม k บวก1ไปนะ ทีนี้พอเพิ่ม k บวก1ไปปุ๊บอันนี้มันก็รวมกันเนาะหาครนคูณ2หาร2ฟุบเพื่อให้เป็นตัวส่วนเดียวกันนะครับจับบวกกันปุ๊บเอ้า ไอ้ตัวนี้ไปโดนกระสูตร เห็นไหมโดนกระสูตรไหมเนี่ย สูตรบอกว่าเอาตัวนี้ ใช่ไหมบวกกันถึงตัว n เอาตัวนี้มาคูณด้วยตัวถัดไปแล้วหาร2อันนี้บวกกันจนถึง k บวก1เอาตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะครับ k บวก1เนี่ยมาคูณกับเทอมถัดไปคือ k บวก2แล้วหาร2เห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็ตรงกับสูตร นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ p ที่ k บวก1เป็นจริงเพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปว่าสูตรนี้จริง นะครับ โอเคนะครับ ให้สูตรนี้เป็นการล้มโดมิโน นะ โดมิโนตัวแรกต้องล้มก็คือสูตรต้องเป็นจริง ต่อไปสมมุติให้ ล้มตัวที่ k นะครับตัวที่ k ล้ม แล้วเราจะดูว่าตัวที่ k บวก1มันล้มไหม นะตัวที่ k ล้มหมายความว่าตัวที่ k เนี่ย มัน ทำให้สูตรเป็นจริงนะครับตัวที่ k เนี่ย นะตัวที่ k ทำให้สูตรเป็นจริงแล้วดูซิว่าไอ้ตัวที่ k บวก1เนี่ย มันเป็นจริงไหมนะครับเทอมนี้ การพิสูจน์นี้บอกว่าเฮ้ยมันตรงนะครับตรงกับสูตรเลยปุ๊บมันก็สรุปได้ว่าสูตรนั้นเป็นจริง นะครับ ดูตัวอย่างถัดไป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรนะครับ1บวก3บวก5อันนี้บวกกันเฉพาะเลขคี่ใช่ไหมเลขคี่บวกกันจนถึงเทอมที่ 2n ลบ1นะ 2n ลบ1นะถ้าก็คือบวกกันเฉพาะเลขคี่สมมุติว่าใคร อยากจะได้1บวก3บวก5บวก7บวก9บวก11บวก13บวกไปถึง99นะครับก็ไปหามาว่าตัวที่99คืออะไรนะ บวกไปถึง99ปุ๊บก็แสดงว่าเอา99ลบ1ก็เหลือ98แล้วหาร2นะครับ n ก็คือ49เพราะนั้นมันก็คือเท่ากับเอา49คูณ2นะสูตรนี้นะครับ เนี่ย ประโยชน์ของมันคือถ้าเกิดเราบวกไปถึง 99นะถ้าดังบวกจริงๆก็ตายนะตาเหลือกนะครับ นะเราก็ไปดูว่าเทอม99นี้มันคืออะไรนะ n ก็คือ49นะครับเพราะว่า49คูณ2ได้98บวก1ได้99เนาะเพราะนั้นมันก็คือเท่ากับ49คูณ49เราก็กดเครื่องคิดเลขนะครับหรือว่าคูณกันตรงๆเนาะก็ได้คำตอบ นะครับงานเราก็จะน้อยลงนี่คือประโยชน์ของสูตร นะ ต่อไปเราจะพิสูจน์ว่าสูตรนี้เป็นจริงไหม สูตรนี้เป็นจริงไหม เริ่มเลยเราให้สูตรนี้เป็น PN สูตรนี้เป็น PN P1 ตัวแรกจริงไหมนะครับซ้ายก็1ขวาก็1จริง โอเคนะครับ ต่อไปให้ สูตรนี้เป็นจริงที่ตัวที่ k นะครับก็คือยกสูตรนี้มาตัวไหนมี n เปลี่ยนเป็น k แล้วดูซิว่า p ที่ k บวก1นะ k บวก1ก็แสดงว่าเทอมสุดท้ายของอันนี้คือเทอมสุดท้ายของ pk คือตัวนี้นะครับเห็นไหม 2k ลบ1นี่คือตัวสุดท้ายของเทอม pk นี่เทอมที่ pk บวก1ปุ๊บก็คือบวกเพิ่มไปอีกตัวใช่ไหมแทน k ตัวนี้ด้วย k บวก1แทน k ตัวนี้ด้วย k บวก1เข้าไป นะครับแทน k ตัวนี้ด้วย k บวก1เข้าไปเพราะฉะนั้นไอ้สูตรไอ้ข้างซ้ายเนี่ยคืออะไรไอ้ข้างซ้ายเนี่ยคือ k กำลังสองเนี่ย เพราะฉะนั้นบวกเทอมถัดไปบวกเทอมถัดไปได้ก็คือบวกตัวนี้เข้าไป นะครับคูณกระจายเข้าไปจุ๊บจับจุ๊บจับได้เป็นตัวนี้เอ้าได้เป็น k บวก1กำลังสองจริงไหม นะครับก็คือตามสูตรนี้คือตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยตัวนี้คูณกับ2ลบ1ใช่ไหมเอาตัวนี้มายกกำลังสองอันนี้คูณกับ2ลบ1ใช่ไหมก้อนนี้เอาตัวนี้มายกกำลังสองเอ้าเป็นจริงเพราะฉะนั้น เทอมที่ k บวก1เป็นจริงเราก็เลยได้ว่าสูตรนี้เป็นจริง นะครับ ทุก n เก็ตไหม ต่อไป ข้อที่3นะครับอันนี้เมื่อจากข้างบนนี้เป็นสมการเนาะอันนี้เป็นอสมการนะครับเป็นอสมการ นะ3ยกกำลัง n มากกว่าเท่ากับ1บวก 2n เสมอทุกๆ n เลยจริงไหม นะครับจริงไหม เราก็ให้ pn คือสูตรนี้ นะ มาดูซิว่าที่ตัวแรกนะครับตัวแรกคือ1เป็นจริงไหม นะครับเราก็แทน n ด้วย1 3กำลัง1ได้3นะครับ3คูณ2บวก1ได้3เพราะฉะนั้น3มากกว่าเท่ากับ3จริงนะครับเพราะมีเท่ากับด้วยเห็นไหมมากกว่าเท่ากับ ต่อไป เราสมมุติให้เทอมที่ k เป็นจริง เทอมที่ k เป็นจริงก็แสดงว่าเอาสูตรมานะครับตรงไหนมี n ใส่เป็น k ซะเป็นจริง ต่อไปนะครับเราจะดูซิว่าไอ้เทอมที่ pk บวก1เป็นจริงไหมเราก็เทอม pk บวก1นะ pk บวก1ใช่ไหมทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือเอา k บวก1มาแทนตรงนี้ใช่ไหมเพราะเทอม pk ตรงนี้แล้วเนาะ k บวก1มาแทนตรงนี้ จากนั้นดึง3ออกมานะครับแล้วสูตรนี้เป็นจริงใช่ไหมสูตรนี้เป็นจริงปุ๊บเราก็แทน3กำลัง k เนี่ยมากกว่า1บวก 2k ลงไปฟึบ นะครับคูณตัวนี้3กระจายเข้าไปฟับ นะครับอันนี้บวก 6k นะเนื่องด้วยมันเป็นอสมการเนาะเป็นอสมการนักศึกษาต้อง ใช้ดุลพินิจ นะคือต้องไปแอบคิดมาก่อน เนี่ยคือถ้าเกิดนักศึกษาอยากได้เทอมที่ pk บวก1เป็นจริงใช่ไหม pk บวก1เป็นจริงนักศึกษาต้องการ3ยกกำลัง k บวก1เนี่ยมากกว่าเท่ากับ1บวก2คูณกับ k บวก1เนี่ย เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องการเทอมนี้ เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องการ1บวก 2k บวก2เห็นไหม1บวก 2k บวก2เห็นไหมครับ อันนี้คือเป้าหมายในการพิสูจน์ว่าเฮ้ยเราต้องการตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องตัดสินใจที่จะลดค่า 6K มาเป็น 2K โดยใช้เครื่องหมาย 6K มากกว่า 2K นะบางคนอาจจะถามว่าอาจารย์ 5K ได้ไหม 4K ได้ไหม 3K ได้ไหมนะครับทำไมต้องมาเป็น 2K นั่นคือต้องแอบคิดมาก่อน นะครับต้องมีการแอบคิดมาก่อนว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องการ 2K นะ เพราะว่าเลข 3 ตัวนี้มันมีอยู่แล้วเนี่ย1บวก2ก็เป็น 3 แล้วตัวนี้ต้องการ 2K เพราะฉะนั้นมากกว่าเท่ากับ 2K นะครับแล้วก็ฉีก 3 ตัวนี้เป็น 1 กับ 2 แล้วก็จัดตัวนี้ให้เข้าเป็นตัวนี้ฟุบมันก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง k บวก1มากกว่าเท่ากับ1บวก2คูณกับ k บวก1เพราะฉะนั้นเทอมที่ k บวก1เป็นจริงดังนั้นสมการนี้เป็นจริงทุกจำนวน n นะครับ ต่อไป อันนี้เป็น เขาเรียกความสัมพันธ์เวียนเกิด นะ ความสัมพันธ์เวียนเกิดหมายความว่าไงหมายความว่า a 1คือ1ใช่ไหม a 1คือ1นะ a 1คือ1นะครับ ถ้าเราแทน n ตัวนี้นักศึกษาจะ a 1คือ1ปุ๊บตัวเนี้ยนักศึกษาจะได้ a 2มา a 2เมื่อ n เป็น1 n เป็น2เนาะ n เป็น2คือ2 a 1บวก1ใช่ไหม เนี่ยจากสูตรเนี้ย กำหนดให้ นะครับแทน n ด้วย2 2ลบ1ได้1อันนี้เป็น a 2นักศึกษาจะได้ a 2ที่ a 1ได้1นะเพราะฉะนั้น a 2นักศึกษาก็ได้3เทอมต่อไป a 3ของนักศึกษาคือ2คูณ a 2นะครับแทน n ด้วย3บวก1เนาะ ที่ a 2นักศึกษาคือ3นะ a 2นักศึกษาคือ3 3 2 6บวก1ได้7นะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์เวียนเกิด นะครับคือเธอแทนกำหนดพจน์แรกมาใส่พจน์แรกได้พจน์ต่อไปใส่พจน์ต่อไปได้พจน์ต่อไปใส่พจน์ต่อไปได้พจน์ต่อไปใส่พจน์ต่อไปได้พจน์ต่อไปนะครับคือมันหมุนวนนะครับตัวนี้ความสัมพันธ์เวียนเกิด ทีนี้ จงพิสูจน์ว่า ตัวที่ n นะเห็นไหมว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นใช้เป็นการทำนายตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3 ถ้าเกิดมีคนเขามันทะลึ่งนะมันถามว่าอาจารย์ ตัวที่10 ล้านน่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อู้ตายเลยตัวที่10 ล้านใช่ป่ะเราต้องแทนตั้งแต่ตัวที่1เพื่อได้ตัวที่2ก่อนแล้วเอาตัวที่2มาแทนเพื่อได้ตัวที่3เอาตัวที่3มาแทนได้ตัวที่4ตัวที่4มาแทนแล้วได้ตัวที่5แทนไปชาติหนึ่งจนแก่นะกว่าจะได้ตัวที่10 ล้าน นะครับมัน ยุ่งยากนะ ทีนี้ไอ้สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่บอกตำแหน่งเลยนะ ถ้า n เป็น1ปุ๊บได้1จริงนะ n เป็น2ได้3จริง n เป็น3ได้7จริงเห็นไหม n เป็น4ก็ได้ตัวต่อไปจริงนะครับอันนี้เป็นตัวที่บอก ตำแหน่งว่าตัวที่เท่าไหร่ เห็นไหมครับอันนี้คือความสัมพันธ์เวียนอันนี้ต่างกันนะมองออกยัง อันนี้คือความสัมพันธ์เวียนเกิดคือ มันได้แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดไปเนี่ย บอกตัวนี้ได้ตัวต่อไปบอกตัวนี้ได้ตัวต่อไปบอกตัวนี้ได้ตัวต่อไปนะครับนี่คือตัวนี้ แต่สูตรนี้คือบอกตัว n ปุ๊บ รู้เลยว่าเป็นเท่าไหร่ นะรู้เลยว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ พอเรารู้จักมาแล้วนะครับ อาจารย์คงไว้แค่นี้แล้วกันเนาะว่าตัวนี้มันคืออะไร so on ก็คือไปเรื่อยๆ โอเค เขาบอกว่าจงพิสูจน์สูตรนี้จริงไหมการทำนายตัวที่ n เนี่ยโดยใช้สูตรนี้จริงไหมเพราะฉะนั้นจะพิสูจน์ตัวนี้ใช่ไหมก็เรียกมันว่าเป็น pn ซะ แล้วเราก็ถามว่าไอ้ตัวเริ่มต้นที่1เป็นเท่าไหร่ก็ได้1จริงใช่ไหม1จริง สมมุติว่าให้มันเป็นจริงที่ตัวที่ k เพราะฉะนั้นตรงไหนมี n ใส่ k ไปซะ แล้ว เราต้องหาตัวที่ k บวก1เพราะฉะนั้น ak บวก1ก็เราก็ใช้สูตรนี้เพราะสูตรนี้เป็นสูตรที่กำหนดมาให้ ak บวก1คือ2คูณ ak บวก1แล้ว ak ตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ยมาแทนฟึบลงไปคูณ2เข้าไป นะครับ2เข้าไปฟึบได้ลบ1เป็นจริง เห็นไหมครับตรงกับสูตรเป๊ะเลย เห็นปะ สูตรบอกว่า a ห้อยอะไรเอาตัวที่ห้อยไปไว้บนหัว2ซ้ายแล้วลบด้วย1เห็นไหมจริงอันนี้ห้อย k บวก1เอาไว้บนหัว2ลบ1จริงนะครับ อันนี้ก็มาอีกแล้ว อันนี้ความสัมพันธ์เวียนเกิดมาอีกแล้วนะครับ นะตัวแรกไปลบ2เอาลบ2แทนเข้าไปได้ตัวที่2แล้วเอาตัวที่2แทนเข้าไปได้ตัวที่3ตัวที่3แทนเข้าไปได้ตัวที่4ตัวที่4แทนเข้าไปได้ตัวที่5นะ มีคนถามว่าตัวที่ 20,000 ได้เท่าไหร่นะครับเราก็เอา 20,000 มาแทนในนี้นี่คือ solution นะจริงๆแล้ว นะ อันนี้คือคำตอบว่าเฮ้ย พจน์ที่เท่าไหร่มันมีค่าเท่าไหร่ นะ นักศึกษาทางวิศวกรรมเนี่ยนะครับในทางวิศวกรรมเนี่ยส่วนใหญ่สิ่งที่นักศึกษาจะเจอนะครับก็คือจะเจอตัวนี้ เวลานักศึกษาทำการทดลองเนี่ย นะ ทำการทดลองปุ๊บ นักศึกษาจะได้สูตรของการทดลองมาแบบนี้อันแรก นะแล้วสิ่งที่นักศึกษาต้องการหาคือคำตอบของการทดลองนี้ คำตอบของมันคือตัวนี้นะครับ เห็นไหมใส่ตัวที่1ไปได้ตัวที่2ใส่ตัวที่2ไปได้ตัวที่3ใส่ตัวที่3ได้ไปได้เป็นตัวที่4อันเนี้ย เป็นการทดลองการวัด นะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ วัดมันได้ตลอดใช่ไหมเราต้องการคำตอบว่าเฮ้ยตรงจุดนั้นเป็นเท่าไหร่อันนี้คือคำตอบ ของการทดลองนี้ เพราะฉะนั้นจะพิสูจน์ก้อนนี้ใช่ไหมเราก็เรียกก้อนนี้ว่าเป็น PN แล้วแทน n ด้วย1นะครับแทน n ด้วย1 a 1ได้ลบ2จริงไหม จริงนะครับจริง ต่อไป สมมุติว่ามันเป็นจริงที่เทอมที่ k นะครับเทอมที่ k เป็นจริงก็คือยกเอาสูตรนี้มาแล้วใส่เปลี่ยน n เป็น k ซะ แล้วเราจะดูว่าเทอมที่ k บวก1เป็นจริงหรือเปล่าแล้วก็เปลี่ยน an ตัวนี้เป็น k บวก1ซะ k บวก1ฟึบ นะครับนะ k บวก1เป็นเท่าไหร่ก็คือเทอมนี้ยกตัวนี้มาฟึบนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ak ตัวนี้แทนด้วยตัวนี้เข้าไปฟึบ กระจายเข้าไป เพราะฉะนั้นเป็นจริงทุก n เลย นะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะก็คือเหมือนกับการผลักโดมิโน นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนี้ก็เป็นการบอกว่า ถ้ามันไม่ได้เริ่มที่ตัวแรกที่1ล่ะเป็นยังไงนะครับอันนี้ ก็เหมือนกับตัวอย่างที่เราทำมาเนาะ ก็คือตัวนี้เริ่มที่5นักศึกษาก็ต้องขั้นฐานคือตัวแรกนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็น1นะครับ นะต้องเป็นตัวแรกเสมอ2กำลัง n นะครับอันนี้ตัวแรกคือ n มากกว่าเท่ากับ5 2กำลัง5มากกว่า5กำลัง2จริงนะครับ สมมุติที่ k เป็นจริงนะครับแล้วเรามาดูว่า k บวก1เป็นจริงไหมปรากฏว่าจริงก็ตอบจริงนะครับ อันนี้ n มากกว่าเท่ากับ4นะครับเพราะฉะนั้นขั้นฐานคือ ที่4นะเป็นจริงไหมนะครับที่4 2กำลัง4ได้16นะครับกับ4แฟกได้24นะครับจริงนะครับ16น้อยกว่า24นะแล้วก็สมมุติให้มันเป็นจริงที่เทอมที่ k นะครับเทอมที่ k แล้วเราก็มาดูว่าเทอมที่ k บวก1เป็นจริงไหม นะครับ โอเครู้สึกว่าข้อนี้จะเป็น assignment ด้วยทำกันยัง นะครับส่งเสาร์นี้นะครับนะเดี๋ยวอาจารย์เฉลยให้เลย นะจงใช้หลัก อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์พิสูจน์ว่า1คูณ2บวก2คูณ3บวก3คูณ4บวกไปเรื่อยๆจนบวกถึง n คูณกับ n บวก1เท่ากับสูตรนี้ นะเพราะฉะนั้นวิธีทำ นะเราก็ให้ pn นะ แทนสูตร1คูณ2บวก2คูณ3บวก3คูณ4บวกไปเรื่อยจนถึงบวก n คูณด้วย n บวก1เท่ากับ n คูณ n บวก1คูณกับ n บวก2เดี๋ยวก่อนขยับหน่อยนึง นะส่วน3ใช่ไหมนี่คือ ให้ pn ตัวนี้ นะครับขั้นฐาน มาเริ่มจากไหนอ่ะ n เป็น1ใช่ไหม n เป็น1นะครับ ขั้นฐานคือ p1 p1 นะ p1 ก็คือ1ใช่ไหมคูณกับ2นะ1คูณกับ2เท่ากับ1คูณกับ1บวก1คูณกับ1บวก2ส่วน3ซึ่งก็คือซ้ายคือ2เนาะ ขวาก็คือ2จริง นะ P1 จริง ต่อไปขั้นอุปนัย ขั้นอุปนัย นะครับก็คือให้ PK เป็นจริง นะก็คือเราจะพิสูจน์ก้อนนี้ว่าจริงใช่ไหมไอ้ตรงนี้ PK อ่ะไอ้เป็นจริงหรือไม่จริงอ่ะนะครับเราต้องสมมุติให้มันเป็นจริงก่อน นะครับนะเราจะพิสูจน์ก้อนนี้ว่าจริงไหม นะครับตอนนี้เราสมมุติให้ K เทอมที่ K เป็นจริงก่อน นะครับนั่นก็คือ นั่นก็คือ1คูณ2บวก2คูณ3บวก3คูณ4บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกที่ k คูณด้วย k บวก1เท่ากับ k คูณด้วย k บวก1คูณด้วย k บวก2ส่วน3นะ ต่อไปเราจะดูเทอมที่ pk บวก1พิจารณา pk บวก1พิจารณา pk บวก1ใช่ไหม สูตรที่ pk บวก1ก็คือ1คูณ2บวก2คูณ3บวก3คูณ4อุ้ย บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกเทอมที่ k คูณกับ k บวก1ใช่ไหม แล้วบวกเทอมที่ k บวก1คูณด้วย k บวก2ใช่ไหม มีคนเข้าแป๊บนึงโอเค นะครับนี่คือเทอมที่ นี่คือ pk บวก1ทางด้านซ้ายใช่ไหม pk บวก1ทางด้านซ้าย นะแต่นี้เราสมมุติให้ไอ้ก้อนนี้เป็นจริงเนี่ยเท่ากับตอนนี้แล้วเนี่ยเราสมมุติให้ก้อนนี้เป็นจริงแล้วที่ k เป็นจริงเพราะฉะนั้นไอ้ตอนนี้เราก็แทนด้วยสูตรได้เลย นะมันก็คือเท่ากับ k คูณด้วย k บวก1คูณกับ k บวก2ส่วน3ใช่ไหม บวกด้วย k บวก1คูณ k บวก2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามี k บวก1กับ k บวก2แล้วเนาะเราดึงออกเนาะ เท่ากับ k บวก1คูณด้วย k บวก2คูณด้วย จะเหลือ k ส่วน3บวก1ใช่ไหม ก็คือ k บวก1คูณด้วย k บวก2คูณด้วย k บวก3ส่วน3ใช่ไหม จริงไหม อ้าวจริงโดนสูตรเลยไหมครับ สูตรนี้เลยนะเห็นไหม ตัวสุดท้ายเอาตัวสุดท้ายมาใช่ไหมตัวสุดท้ายมาตัวสุดท้ายคูณตัวที่สองเนี่ย ตัวสุดท้ายคูณกับตัวนี้ใช่ไหม แล้วคูณด้วยเอาตัวนี้คูณด้วยบวก2แล้วหาร3นี่ไง อันนี้คือตัวสุดท้ายใช่ไหม อันนี้คูณกันแล้วเทอมนี้ บวก2ใช่ไหมก็คือกลายเป็น k บวก3แล้วส่วน3จริง นะครับ ดังนั้น pk เป็นจริง เอ้ย pk บวก1เป็นจริง นะโดยอุปนัยคณิตศาสตร์จะได้ว่า นะ1คูณ2บวก2คูณ3บวก3คูณ4บวกไปเรื่อยๆถึงบวก n คูณด้วย n บวก1เท่ากับ n คูณ n บวก1คูณ n บวก2ส่วน3นะครับเป็นจริงนะครับทุกๆจำนวนเต็มบวก n เป็นจริง ทุกจำนวน บวก n นะครับ เรียบร้อยนี่คือเฉลย assignment แล้วนะเนี่ย โอเค เพราะฉะนั้นปิดคอร์สอาจารย์ stop share นะครับ stop record.